ในยุคนี้ผมให้ความสำคัญเกี่ยวกับสุขภาพของตัวเองมาเป็นอันดับต้นๆของชีวิตเลยนะครับ และการดูแลสุขภาพที่ดีเริ่มต้นง่ายๆครับจากการดื่มน้ำนั่นเอง ไม่ใช่แค่น้ำสะอาดเท่านั้นนะครับที่ผมต้องการด้วยไลฟ์สไตล์ของผมเองเนี่ยเป็นคนที่ทำอาหารจริงจังพอประมาณเลยนะครับ ครัวของผมเนี่ยมันอยู่ในตึกแถวนะครับ อารมณ์ feeling เหมือนกับห้องเอ่อคอนโดอพาร์ตเมนต์อะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการติดตั้งเครื่องกรองน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่สะดวกผมมากๆเลยนะครับ ผมเลยมองหาเครื่องกรองน้ำที่มันสามารถแบบย้ายได้เคลื่อนย้ายได้นะครับ แล้วก็สามารถชงกาแฟชงชา ชงเครื่องดื่มต่างๆ ที่มีอุณหภูมิแบบอย่างที่เราอยากได้ด้วยเนี่ยจนกระทั่งผมเจอเครื่องกรองน้ำยี่ห้อนี้ครับ คือยี่ห้อ Philips รุ่น ADD หกเก้าหนึ่งศูนย์ ตัวนี้เลยนะครับ สามารถย้ายได้ จะไปไหนก็ได้ นี่ ไปไหนก็ได้นะครับ จะตั้งตรงไหนก็ได้ โดยที่ไม่ต้องติดตั้งสายน้ำดีสายน้ำเสียเลย แล้วมีฟังก์ชันที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ผมมากๆ ใครที่อยู่ตามคอนโด ตามอพาร์ตเมนต์ เอ่อ เป็นห้องเช่านะครับ แล้วไม่อยากจะติดตั้งอะไรเป็นเรื่องเป็นราวจ้างช่างมาดูคลิปนี้ให้จบนะครับ คุณอาจจะกำลังมองหาเครื่องกรองน้ำตัวนี้อยู่ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะมาโชว์ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเครื่องกรองน้ำ Philips รุ่น ADD หกเก้าหนึ่งศูนย์ ตัวนี้เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ ก่อนอื่นมันก็จะมีอุปกรณ์เสริมมาให้นะครับ ถาดรองนะครับ รองพวกแก้วรองพวก เอ่อ เครื่องดื่มต่างๆที่เราจะเอามาวางกรองน้ำนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีแม่เหล็กด้วยนะ มีความเจ๋งอยู่ตรงนี้ เป็นแม่เหล็ก แล้วเราแค่เอามาแปะกับเครื่องนะครับ มันจะดูดเข้าไปติดเลยนะครับ การดูดตรงนี้มันไม่ได้ดูดแรงแบบปึ้งปั้งอะไรขนาดนั้นนะ มันแค่ดูดให้แบบพอดีกับเครื่องเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ติดได้ประมาณนึง ก็คือแค่ล็อกไว้ให้มันอยู่กับที่เท่านั้นเองนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเลอะมันน้ำล้นเกินไปเราก็สามารถถอดตัวนี้เอาไปล้างได้นะครับ เจ๋งดีนะตัวนี้ผมชอบ มันดูแบบตั้งใจออกแบบดีนะครับ จุดต่อมานะครับที่ผมเลือกยี่ห้อนี้แล้วก็รุ่นนี้เท่านั้นนะ เพราะว่าดีไซน์นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่ามันมีความขาว มีความคลีน มีความมินิมอลประมาณหนึ่งนะครับ ด้วยครัวของผมเนี่ยผมชอบสไตล์ออก feeling minimal ความ cozy นิดๆนะครับ มันต้องออกแบบมาเพื่อเอาไปวางตรงไหนก็ได้ในครัวของผมนะครับ ถ้าผมจะหยิบไปวางตรงนี้ นี่ทุกคน นี่เป็นไง ก็เท่นะเห็นไหม มันมันก็พอดีมันกลืนไปกับโทน mood tone ที่ผมชอบเลยนะครับ ใครที่ชอบงานดีไซน์ ชอบงานตกแต่งครัวอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถเอาเจ้าเครื่อง Philips ADD หกเก้าหนึ่งศูนย์ ตัวนี้เนี่ยไปตั้งตกแต่งในห้องครัวใน slow bar นะครับ ไปตรงพื้นที่ที่ชงกาแฟอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นดีไซน์นะ สีขาวสวยนะครับ ดูพรีเมียม แล้วก็ดูดีเลยนะครับ ไม่ดูก้องแก๊งเลย แล้วก็แถมเจ้าตัวนี้มาให้ ส่วนต่อมานะครับที่ผมอยากจะให้ดูก็คือเป็นส่วนที่ผมตัดสินใจเลือกเครื่องกรองน้ำยี่ห้อนี้นะครับแล้วก็รุ่นนี้เพราะว่ามันจะมีแท้งน้ำตรงนี้ครับ นี่เปิดตรงนี้ นี่นะครับ แล้วก็ดึงออกมา ฟึบ สามารถจุได้ประมาณสี่ลิตรเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปเติมน้ำก่อนนะ แล้วเราก็ใส่ลงไป ชึบ ปิดฝา แล้วเครื่องเขาก็จะเริ่ม กรองนะครับโดยตัวเครื่องเนี่ยเขาจะมีถังน้ำเก็บนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับเวลาเราเขาผ่านกระบวนการแล้วเนี่ยเขาจะมีถังเก็บน้ำของเขาอยู่นะครับเรามาดูสัญลักษณ์กันนิดนึงนะครับตอนนี้มันจะมีรูปสัญลักษณ์ตัวนี้มันคือตัวบ่งชี้การกรองน้ำอยู่นะครับถ้าเกิดว่ามันยังมีสัญลักษณ์ขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่าเราสามารถกดน้ำใช้ได้แต่ถ้าเกิดว่ามันกระพริบเนี่ยก็แสดงว่าระบบการกรองน้ำเนี่ยมันยังไม่ได้ที่นะครับปริมาณน้ำเราสามารถเลือกได้ในรุ่นนี้นะครับมีตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยสิบ มิลลิลิตร สามร้อย มิลลิลิตร นะครับแล้วก็ห้าร้อย มิลลิลิตร ก็ครึ่งลิตรนะครับและเราสามารถกดปุ่มตรงกลางปุ่มตรงนี้นะครับค้างไว้ได้ด้วยนะครับปุ่มจ่ายน้ำเนี่ยค้างไว้ได้ประมาณเอ่อค้างไว้สามวิก็จะทำให้ปล่อยน้ำออกมาเนี่ยปริมาณหนึ่งลิตรเลยนะครับอันนี้ก็เราสามารถปรับแต่งปริมาณน้ำได้และความเจ๋งของรุ่นนี้ก็คือว่ามันจะมีค่าค่าหนึ่งครับที่เรียกว่า customize นะครับเราสามารถบันทึก โปรแกรมที่เราชอบใช้เป็นประจำได้นะครับโดยที่ไม่ต้องมานั่งกดหลายรอบเราสามารถเลือกอุณหภูมิที่เราต้องการนะครับแล้วเราเลือกปริมาณน้ำที่เรากินบ่อยๆแล้วเราสามารถ customize ไว้ได้ กดค้างไว้ได้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือความเจ๋งมีความ memory ของ การใช้งานด้วยนะครับอันนี้ก็ดีมากๆเลยต่อมานะครับเป็นเรื่องของอุณหภูมิน้ำนะครับก็จะมีทั้งหมดสี่แบบด้วยกันมีแบบ ambient นะครับก็คือเป็นอุณหภูมิห้องเป็นน้ำอุณหภูมิห้องทั่วไปเลยนะครับแล้วก็มีสี่สิบห้าองศาอันนี้เนี่ยก็จะเหมาะมากๆสำหรับการชงนมเด็กนะครับหรือว่าใครที่ชอบทานน้ำอุ่นแต่แบบไม่ต้องการให้มันลวกปากเราอะไม่ต้องระวังมากสี่สิบห้าองศาเนี่ยเป็นอุณหภูมิที่ perfect ที่สุดแล้วนะครับแล้วก็จะมีแปดสิบห้าองศานะครับสำหรับการชงชาแล้วก็เก้าสิบห้าองศาสำหรับการชงกาแฟนะครับหรือว่า ชงพวกทำพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะไรพวกนี้สามารถใช้เก้าสิบห้าองศาหรือว่า ใกล้ๆกับน้ำร้อนได้เลยนะครับน้ำเดือดได้เลยอันนี้ก็มีให้สี่ระบบสี่อุณหภูมินะครับตอบโจทย์ผมมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า ออกมาหน้าตาเป็นยังไงน้ำ ผมเริ่มที่สองร้อยสิบมิลลิลิตรแล้วกันนะแล้วก็เป็นน้ำอุณหภูมิปกติเลยนะครับ นี่แล้วก็กด นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟบอกสัญลักษณ์ด้วยนะครับว่าน้ำเรายังสะอาดอยู่หรือเปล่าถ้าเกิดว่าขึ้นสีแดงแสดงว่าเครื่องไส้ไส้กรองเนี่ยมันจะเริ่มมีปัญหานะครับแล้วก็ควรจะเปลี่ยนได้แล้วนะ นี่ ได้น้ำออกมานะครับ ใส อืม ถือว่ารสชาติเนี่ยมันออกไปใน feeling แบบเรากินน้ำขวด ตามร้านสะดวกซื้อเลยนะครับไม่ได้ฝาดเฝื่อนจนถึงรู้สึกแบบกินยากนะครับเป็นเป็นรสชาติที่แบบค่อนข้างเป็นน้ำปกติที่ดื่มได้ง่ายๆนะครับไม่บาดคอไม่เฝื่อนคอแล้วก็ไม่แบบไม่เขาเรียกว่ารสชาติมันไม่ไม่ขืนใจเราอะเคยกินไหมแบบน้ำที่มันแบบฝาดฝาดเฝื่อนๆอะแล้วมันจะกินยากๆขมๆอะไรเงี้ย บางอันอะมันสะอาดจนแบบมันขมอ่ะแล้วก็มันมีความฝาดนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยทำออกมาได้รสชาติกินง่ายดื่มง่ายนะครับเดี๋ยวเรามาลองอุณหภูมิของ สี่สิบห้า องศากันบ้างนะครับว่ารสชาติอุณหภูมิจะประมาณไหนนะเอาต้องกด safety lock ออกก่อนนะครับเพราะว่าป้องกันเด็ก โอเค นี่นะครับ อืม ร้อนกำลังดีอุ่นกำลังดีนะครับไม่ต้องแบบเป่าปากอะไรเงี้ยเป่าลมเป่าอะไรต่างๆ สี่สิบห้า องศาคือเหมาะมากๆสำหรับการชงนมเด็กนะครับใครที่ชอบทานน้ำอุ่น โอเคเลยนะครับถ้าเป็นน้ำปกตินะครับไม่ว่าจะอุณหภูมิอะไรก็แล้วแต่ส่วนตัวผมอะรู้สึกนะส่วนตัวนะอันนี้เป็นส่วนตัวนะรู้สึกว่ามันมีความหวานนิดๆนะครับทำให้การดื่มน้ำแบบปกติเลยแบบเพียวๆเลยเนี่ยดื่มง่ายนะครับความสะอาดอ่ะมันสะอาดอยู่แล้วนะครับเพราะมันเป็นระบบ reverse osmosis นะครับเป็นระบบ RO ก็เรื่องความสะอาดเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยผมอ่ะจะโฟกัสแค่เรื่องของอุณหภูมิแล้วก็ปริมาณนะครับซึ่งปริมาณเนี่ยมันจะมีความ error นิดหน่อยนะครับอยู่ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะแบบไม่เกินนี้นะครับอาจจะมีน้อยกว่าบ้างมากกว่าบ้างมันขึ้นอยู่กับค่าของเอ่อน้ำของแต่ละพื้นที่ด้วยนะครับอันนี้ทางคู่มือเนี่ยเขาก็บอกไว้นะครับส่วนเรื่องของอุณหภูมิเนี่ยเดี๋ยวเรามา test กันครับว่าถ้าผมชงชาชงกาแฟรสชาติจะออกมาเป็นยังไงครับเดี๋ยวเรามาลองกันเดี๋ยวผมจะเริ่มจากใช้ โหลนี้เลยนะแล้วก็ชงชา ผมใช้เป็นชาเออร์เกรย์นะครับแล้วก็ยูสุด้วยนะ ใส่ไปเลยนะครับเลือกอุณหภูมิ แปดสิบห้า องศา แล้วก็เอาสักประมาณ ห้าร้อย มิลลิลิตร แล้วกันนะครับ แล้วก็กดน้ำออกมา อุณหภูมิถูกต้องนะครับแล้วก็มีความร้อนสามารถสกัดชาได้เลยนะครับดูจากสีก็ได้นะเนี่ยสีเริ่ม extract แล้วนะครับ โอเคครับตอนนี้ผ่านไปแล้วนะครับสามทีแล้วก็กด ชืดนี่ โอเคมากๆเลยนะครับชงชาถือว่าผ่านนะเอ่ออุณหภูมิตรงตามที่ผมเคยชงแบบโดยใช้แบบเป็นกาที่แบบตั้งอุณหภูมิเซตอุณหภูมิเลยนะครับอุณหภูมิค่อนข้างใกล้เคียงกันมากๆนะครับชาถือว่าผ่านนะรสชาติใช้ได้นะครับต่อมาเดี๋ยวเรามา ทำอีกอย่างหนึ่งกันนะครับก็คือการดริฟกาแฟนะเป็นสิ่งที่ผมชอบกินกาแฟนะครับแล้วก็อยากจะดริฟกาแฟกินเอง โอเค กด โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ปึ๊บ อืม นี่แหละ ชีวิตที่ต้องการ คือเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับสายชงกาแฟ ชงโกโก้ ชงอะไรต่างๆนะครับ เครื่องกรองน้ำตัวนี้เนี่ยมันมีอุณหภูมิที่ตอบโจทย์กับการใช้งานที่ผมต้องการเลยนะครับ ใครที่ชอบทานเครื่องดื่มอะไรเป็นประจำอย่างเงี้ย การมีอุณหภูมิที่มันปรับได้ทันที แล้วก็ใช้เวลาในการต้มน้ำอ่ะ ใช้แค่สามวินาทีอ่ะ มันไม่ต้องรอไปแบบตั้งกาต้มอะไรอย่างเงี้ย มันประหยัดเวลา แล้วก็สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ อันนี้ถือว่าผ่านมากๆเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าผมไม่ได้ต้องการแค่น้ำสะอาดเอาไว้ดื่มเท่านั้น แต่ผมต้องการน้ำสะอาดเพื่อมาตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการชงชา ชงกาแฟ ชงเครื่องดื่มนะครับ หรือจะดื่มน้ำอุ่นเปล่าๆนะครับ แล้วก็ชงพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะไรเงี้ย เวลาที่เราเร่งรีบนะครับ จะชงโปรตีน ชงอาหารสำเร็จรูปอะไรพวกนี้ การมีไอตัวอุณหภูมิที่มันแบบจุดเดือดภายในสามวินาที ผมว่ามันแบบประหยัดเวลาแล้วก็สะดวกสบายในการใช้ชีวิตมากๆเลยนะครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆหลายคนอาจจะกังวลนะครับ ก็คือเรื่องของไส้กรอง จะบอกว่ารุ่นนี้เนี่ย สะดวกสบายมากๆ เพียงแค่เรากดปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่มข้างบนเปิดขึ้นมาปุ๊บ แล้วมันจะมีตัวล็อกตรงนี้นะครับ เราก็แค่บิด ปุ๊บ บิดมา อืม แค่นี้ก็ถอด เปลี่ยนไส้กรองได้แล้วนะครับ เขาก็จะมีรุ่น เอ ดี ดี ห้าห้าศูนย์ ตัวนี้เลยนะครับ นี่ แล้วเวลาเปลี่ยนกลับนะครับ เราก็แค่ใส่ลงไปนะครับ จุดเดิม แล้วเราก็บิด เดี๋ยวนะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งเครื่องกรองน้ำของยี่ห้อ Philips ครับ ของรุ่น เอ ดี ดี หกเก้าหนึ่งศูนย์ ตัวนี้นะครับ จบครบในเครื่องนี้แล้วก็เครื่องเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องไปวุ่นวายซื้อกงซื้อกาอะไรให้มากมายนะครับ อย่างที่บอกไปว่า แทงน้ำก็แค่ไปเปลี่ยนน้ำเทน้ำทิ้งเปลี่ยนน้ำใหม่ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องต่อสายน้ำดีน้ำเสียเข้าซิงค์เข้าท่อให้วุ่นวาย และเราสามารถย้ายไปไว้ตรงไหนก็ได้ จะไปตั้งตรงไหนตามใจของเราได้เลยนะครับ และตัวเครื่องเนี่ยหนักแค่ ห้า กิโลกรัม สาวๆสามารถยกย้ายไปที่ไหนก็ได้นะครับ อันนี้คือความสะดวกความสบายของเจ้าเครื่อง Philips ADD หกเก้าหนึ่งศูนย์ ตัวนี้นะครับ ใครที่อยากจะย้ายพื้นที่นะครับ เปลี่ยนห้องเช่า เปลี่ยนที่อยู่ เปลี่ยนคอนโดอะไรแบบนี้ ยกไปจบเลยครับ และพิเศษไปกว่านั้นนะ ยี่ห้อนี้เนี่ยเขาเคลมไว้ว่า ถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถหาไส้กรองได้ คุณสามารถซื้อเครื่องรุ่นใหม่ในราคาไส้กรองได้ด้วยนะครับ อันนี้เขาโน้ตมากระซิบมาบอกผมนะครับ บริการหลังการขายเอาเต็มที่มากๆนะครับ และพิเศษไปกว่านั้นอีกคือราคาเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตอนนั้นผมลังเลนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่ลังเลเพราะอะไรรู้ไหม ราคาในแอปส้มแอปน้ำเงินเนี่ยเหลืออยู่หมื่นต้นๆเองนะ เท่าที่ผมไปดูมาล่าสุดเนี่ย หมื่นสอง หมื่นสาม เองนะทุกคน แล้วก็ไส้กรองเนี่ยก็ไม่ได้แพงนะครับ สามารถใช้ได้เป็นปีเลยนะ หนึ่งปีสามารถเปลี่ยนทีเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ สองสามพัน เอง ไม่แพงนะครับ แล้วก็ถ้าซื้อในแอปส้มแอปน้ำเงินอะไรต่างๆเนี่ยมันมีโปรโมชั่นอีกนะครับ ก็ลดลงไปอีก ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์รายละเอียดต่างๆไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ และเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ ว่าผมจะมาป้ายยาอะไรให้กับเพื่อนๆอีก สวัสดีครับ